สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาทำ how to สอนแต่งหน้าให้ชมกันนะคะ โดยที่จะใช้ไอเทมหลักนะคะเป็น 2 ตัวนี้เลย Care นะคะ Blink and Bright BB Gluta Powder นะคะ อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักแป้ง Care นะคะ ในส่วนของแป้งเด็กคิดว่าหลายคนน่าต้องเคยใช้แน่นอนแหละ ตอนนี้เขาก็ทำออกมาสำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะสำหรับน้องๆวัยรุ่นด้วยนะคะ หน้าตาเขาก็จะมาในลักษณะ แบบนี้ ทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกมาว่ามันเป็นแป้งที่มีส่วนผสมของ BB ครีมนะคะ เนื้อละเอียดแล้วก็บางเบาช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนสม่ำเสมอมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีสารสกัดกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็วิ้งละเอียดละเอียดที่จะทำให้ผิวเนี่ยดูมีออร่าขาวกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็อ่อนโยนทุกสภาพผิว นะ อันนี้เป็นส่วนที่เขาบอกมานะคะ โดยที่วันนี้เมย์ก็จะเอาไอเทม 2 ตัวนี้นะคะ มาแต่ง how to ง่ายๆให้ชมกันนะคะ โดยที่ลุคเนี่ยก็จะเป็น keyword ของเจ้าตัวนี้เลยก็คือ Blink and Bright นะคะ เป็น makeup look ที่บางเบาดู bright ดูสดใสนะคะ แต่ว่าก็จัดเต็มเหมือนกันนะ เอามาลองแต่งให้น้องๆได้ชมกันสำหรับใครที่อาจจะแต่งหน้าไปเที่ยวหรือไปเรียนพิเศษนะคะ หรือว่าแต่งไปเรียนก็ได้นะคะ โดยที่เดี๋ยวเมย์จะมาบอกอีกทีหลังนะคะ ว่าสำหรับน้องๆที่จะแต่งไปเรียนนะคะ สามารถ adapt apply ปรับจากตรงเนี้ยจากตรงที่เมย์แต่งให้ดูเนี่ยไปได้ยังไงบ้างนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า อย่างแรกคือเราจะต้องบำรุงผิวให้ดีนะคะ น้องๆทุกคนก็ควรที่จะ ทามอยเจอไรเซอร์นะคะ ลงสกินแคร์ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับทุกเช้า จากนั้นก็ใช้ครีมกันแดดนะคะ ในการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ มันจะทำให้ผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้นได้นะในระยะยาวๆนะคะ โดยที่วันนี้เมย์จะใช้เป็นกันแดดที่มีสีเนื้อนิดหน่อยนะคะ มันเหมือนเป็น base makeup นะจ๊ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้รองพื้นกันเลย เป็นสิ่งที่เป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้นะสำหรับ สาวๆนะทุกคนเมย์ว่ากันแดดคือสิ่งสำคัญนะคะ ก็ลงให้ทั่ว เราจะไม่ใช้รองพื้นกันนะ วันนี้เมย์จะปกปิดเฉพาะจุดนะคะ โดยการใช้คอนซีลเลอร์แค่นิดหน่อยนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็พยายามใช้เป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อ liquid นะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างในการ กลบรอยคล้ำใต้ตานิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่รอยคล้ำใต้ตาค่อนข้างเยอะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะเซตทุกอย่างนะคะ โดยการใช้แป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้เลย Care Blink and Bright BB Gluta Powder นะคะ เขาก็จะมา 2 สี เป็นสี Miracle Pink นะคะสำหรับคนขาวอมชมพูนะคะ เป็นแป้งเฉดสีชมพู ส่วนของตัว Natural Touch นะคะ จะเป็นแป้งเฉดสีเนื้อนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวเหลือง หรือว่าคนที่ผิวสองสีแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ วันนี้เมย์เลยจะใช้ตัวนี้ วิธีการใช้นะคะก็คือสามารถเทลงบนฝ่ามือแล้วก็ใช้แปรงวนๆได้เลย ตัวขวดนี้มันก็สามารถพกพาได้นะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเทแบ่งนะคะ จากขวดใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เทลงในตลับแป้งฝุ่นนะคะ แล้วใช้พกพาก็ได้เหมือนกัน อย่างวันนี้เมย์ใช้เทลงบนฝ่ามืออย่างนี้เลยนะ ซับความมันส่วนเกินนะคะ ที่อยู่บนใบหน้า แล้วก็ใช้เซตตัวคอนซีลเลอร์ที่เราลงไปเมื่อกี้ ผิวก็ดู bright นะ โอเคเลย อย่าลืม ช่วงคอนะคะ ระหว่างวันนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าหน้ามันเริ่มมันขึ้นนะคะ ก็แนะนำง่ายๆเลยว่าให้ใช้ทิชชู่เนี่ยซับน้ำมันส่วนเกินนะคะ ออกเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ทาปัดบางๆทับอีกทีนึงนะคะ มันก็จะช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน แล้วก็ทำให้ผิวดู matte ดู bright ดูตื่นขึ้น มาถึงในส่วนของ Point Makeup นะคะ วันนี้เมย์จะเริ่มจากคิ้วเลยนะ จะเริ่มจากการวาดท้องคิ้วก่อน นี่ ถ้าใครมีแนวขนคิ้วอยู่แล้วมันก็จะค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับน้องๆวัยเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำสีผมกันนะ แล้วก็สีผมค่อนข้างเข้มนะคะ ก็แนะนำให้ใช้สีน้ำตาลเข้มหรือสีเทาเข้มในการเขียนคิ้วนะคะ แต่ว่าของเมย์เนี่ยสีผมมันค่อนข้างที่จะอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์จะใช้ผสมระหว่างสีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลเข้มนะจะต้องใช้มัสคาร่าคิ้วนิดนึง เนื่องจากว่าสีขนคิ้วจะเข้มกว่าสีผมแล้วก็สีที่เราเขียนไว้นะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทำสีผมสีอ่อนมากๆแบบเมย์ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย ใช้ eye primer นะคะในการรองพื้นเปลือกตาทั้งสองข้างก่อนที่เราจะแต่งตาสีๆกันนะ เพื่อให้ตัว eyeshadow ของเราเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะลง glitter เนี่ยติดทนมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็น eyeshadow นะคะที่เป็นสีเนื้อแชมเปญนะคะ shimmer นิดหน่อยในการลงให้ทั่วเปลือกตานะ เพื่อเป็นการปรับเปลือกตาให้ดูกระจ่างขึ้นแล้วก็ดู bright ขึ้นนะคะ ใช้เป็น eyeshadow สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ น้ำตาลแบบอ่อนนิดนึงนะคะ ในการคัดเบ้าช่วงหางตาแบบนี้ นิดหน่อยเท่านั้นเพื่อให้กระบอกตาดู เด่นชัดขึ้น จะใช้แปรงหัวดินสอใช้สีแชมเปญเหมือนเดิมนะคะ ที่เราลงที่บริเวณเปลือกตานะ เขียน แต้มลงบริเวณหัวตาด้านล่าง นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นนะคะเมย์จะใช้ eyeshadow ที่มีลักษณะเป็น glitter shimmer สีประมาณนี้ นะคะเหลือบๆวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เน้น pigment แน่นมากนะคะ นี่จะเป็นตัวเล่นแสงทำให้ ตาเราดู วิ้งวิ้งดู bling นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เมย์จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ แบบดินสอนะคะ ในการเขียนขอบตาด้านในนะ น้ำตาลเข้มก็ได้หรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถ้าอยากให้ดูเป็นธรรมชาติหน่อยก็สีน้ำตาลเข้มก็จะดูธรรมชาติกว่าเมย์จะใช้ตัวเมจิกนะคะ หรือว่าเป็น หัว ปากกาแบบนี้นะคะ ในการเขียน ทับเส้นอีกทีนึงสำหรับเส้น liner สาวหมวย ถามว่าเขียนยังไงก็ยัง ไม่ดูกลมโตตายังไม่ดูชัดขึ้นนะคะ เมย์แนะนำให้เขียนค่อนข้างหนาหน่อยนะสำหรับสาวหมวยคือหนาแบบว่าหนูลืมตาขึ้นมาแล้วหนูยังเห็นว่ามันมีเส้น liner อยู่นะคะ แรกๆมันอาจจะรู้สึกว่ามันหนาไป แต่ว่าถ้าเราเขียนบ่อยๆเราจะเห็นได้เลยว่ามันแตกต่างค่อนข้างชัดเจนสำหรับคนตาสองชั้นแบบเมย์อย่างเงี้ยเขียนแค่นี้มันก็จะเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสาวหมวยจะต้องเขียนหนากันนิดนึง เมย์ก็จะเขียน liner สีฟ้า ลงไปบริเวณช่วงหางตาถึงกลางตานะ ทั้งสองข้างเลยต่อจากอายไลเนอร์สีดำที่เราเขียนไว้ก่อนหน้านี้ จากนั้นนะคะเมย์จะดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาติดขนตาปลอมกันค่ะสำหรับลุคนี้เมย์อยากให้มัน complete มากขึ้น ก็เลยจะติดขนตาปลอม แต่ว่าพยายามจะเลือกที่ ขนมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆแบบนี้นะคะ เบามากๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลุคไหนที่แบบน้องๆจะไปเที่ยวกันก็สามารถแต่งได้ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปหรือติดไม่เป็นนะคะ ก็เว้นไปก็ได้ปัดแค่มาสคาร่าก็พอ นี่นะคะ เราให้กาวมันแห้งสักนิดนึงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เมย์ก็จะใช้ blush on สีชมพูพีชอ่อนๆนะคะ ที่มี shimmer เล็กน้อย ปัดลงไปช่วงแก้ม ไม่เยอะมากเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเน้นที่ปากกับตากัน เมย์จะใช้เป็น liquid lipstick นะคะ เป็นสี ออกแดงที่อมส้มแบบนี้นะคะ คือรับสปริงมากๆ เป็นสีโทน coral นะคะ เป็นโทนที่เหมาะกับ summer นี้ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เมย์ใช้แป้ง Care Blink and Bright BB Gluta Powder นะคะสี Miracle Pink ตัวนี้นะคะ เป็น option สำหรับใครที่ อาจจะรู้สึกว่าแต่งหน้าไปหน้าเริ่มมันมากขึ้นนะ ก็ใช้แป้งเนื้อสีชมพูนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนิดเดียวนะคะ กับแปรงที่ขนค่อนข้างจะฟูฟ่องแบบนี้นิดนึงนะคะ วนไม่เยอะมาก ตบๆแบบนี้ แล้วก็แต้มบริเวณช่วง หน้าแก้ม เป็นเหมือนการไฮไลท์ไปในตัวนะคะ ซับมันได้ด้วยแล้วก็ ทำให้หน้าดู bright ขึ้นโอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลุคนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่ base makeup บางใสมากนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆแน่นอนนะคะจากผิวของเราค่อนข้าง matte นะคะ เมย์ก็เลยจะแต่งตาให้ดูวิ้งดู bling bling มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีสันบริเวณขอบตาล่างนะ ปากสีสันสดใสนะคะ ไม่ถึงขั้นแซ่บมากเกิน แล้วก็ไม่ถึงขั้นนูดมากไปนะคะ เป็นสีโทนกลางๆนะคะ คิดว่าเหมาะสำหรับ summer spring summer นี้มากๆสำหรับลุคสีสันแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับน้องๆที่อยากแต่งหน้าไปเที่ยวหรือไปเรียนพิเศษนะคะ มีเวลาแต่งหน้าเล่นกันนะคะ อย่างนี้ก็เป็นสีสนุกสนุกส่วนของน้องๆที่อยากจะแต่งหน้าไปเรียนนะคะ ไปโรงเรียนหรือไปมหาวิทยาลัยนะคะสำหรับผิวเนี่ยแต่งยังไงให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่โบ๊ะไม่หนาและไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เมย์แนะนำให้ตัดส่วนของเมคอัพตาปากนะที่เมย์ทำไว้นะ แล้วก็คิ้วแน่นปังๆแบบนี้ออกให้หมดนะคะ เหลือแค่เขียนคิ้วบางๆ อย่างที่เมย์บอกในคลิปตอน how to ว่าเขียนคิ้วโทนสีเข้มนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะมากพอดีกับสีขนคิ้ว แล้วก็ผิวเนี่ยสามารถแต่งแบบที่เมย์ทำใน how to ได้เลยก็คือใช้กันแดดนะคะที่ไม่มีสีหรือสีเนื้อนะคะ ในการปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนิดนึงนะคะ ปกป้องผิวจากแสงแดดนะเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์บางๆ เฉพาะจุดในส่วนที่เรากังวลนะคะ เนื้อ liquid จะเป็นธรรมชาติมากกว่าผลิตภัณฑ์เนื้อครีม อย่าลงเยอะนะคะ เกลี่ยบางๆ เบาๆ จากนั้นก็ซับด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ที่มีสีเนื้อๆแบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยปรับให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น อย่าอัดแน่นจนเกินไปนะคะ ยิ่งเราพยายามแต่งเยอะ ยิ่งเราพยายามกลบเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นส่วนนั้นมากขึ้นทำให้เราเห็นว่าเราแต่งหน้าหนาและหนักมากขึ้นนะคะ มันก็จะไม่ดูเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือ less is more นะคะ ก็คือแต่งน้อยๆนะคะ มันก็จะยิ่งดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูสดใสสมวัย 2 ตัวนี้มันจะมี 2 ขนาดคือ 40 กรัม แล้วก็ 90 กรัมนะคะ ตัว 40 กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ 25 บาท ส่วนตัว 90 กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ 45 บาทนะคะ หาซื้อได้ทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป แล้วก็ 7-Eleven นะ อันนี้ก็ขอบคุณทางแป้งแคร์ด้วยนะคะ ที่ส่ง Product ดีๆนะคะ มาให้ได้ลองกันตัวนี้เมย์ได้ลองแล้วเมย์ก็แนะนำนะสำหรับน้องๆที่budget อาจจะยังไม่เยอะมากนะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่สามารถใช้ได้ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ อย่างที่เมย์ทำให้คลิปในคลิปไปให้ดูนะคะ ลองเอาไปแต่งตามกันดู คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแป้งแคร์มากๆค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย